Alleluia, Alleluia, Alleluia.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะที่รักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ รับความสุขนะคะ ยามเช้ากันค่ะ วันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับสู่เพจครูปูเป้ปลดล็อคชีวิตค่ะ ที่รักทุกท่าน หลายคนนะคะ เครียด <laughs> เครียดเรื่องอะไรกันรู้ไหม เท่าที่ครูนะคะ เห็นปัญหาในไลน์แอดที่เราอะค่ะ พร่ำบ่น <laughs> พร่ำบ่นต้องใช้คำว่าพร่ำบ่นนะคะ งองแงด้วย งองแง งองแงกันมานะคะ เหมือนเด็กอะทุกคนนะคะตอนเนี้ย ทุกคนแหละ ถ้ายังไม่ตื่นนะ ถ้ายังไม่ได้เจอจิตวิญญาณแล้วสามารถที่จะ รู้เท่าทันแล้วฟังเสียงภายในได้แล้วมีสติเท่าทันนะคะล้วนแต่งองแง งองแงกับเวลาที่มีปัญหาเข้ามานะคะ แล้วทำให้เนี่ยก้าวข้ามผ่านอดีตไม่ได้นะคะ ยังทุกข์กับเรื่องเก่าๆนะคะ ยัง แสวงหาวิธีที่จะหลุดออกจากความคิดเก่าๆ ความคิดเดิมๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการกระทำที่ไม่ดีของตัวเองนะคะ หลายคนติดอยู่กับการกระทำที่ไม่ดีของตัวเองและมันก้าวข้ามความรู้สึกผิดไม่ได้ วันนี้ครูก็จะมาให้วิธีนะคะ ให้วิธีว่า เอ๊ะ แล้วเราจะก้าวข้ามความรู้สึกผิด ก้าวข้ามสิ่งที่จบไปแล้วได้ยังไง ให้เรากลับมาแบบว่าสดชื่น ให้เรากลับมาเบิกบาน ให้เรากลับมามีความมั่นใจ ในการที่จะใช้ชีวิตอย่างปกติสุข อย่างสมดุลได้นะคะ หลายคนติดตรงเนี้ยเยอะมากนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ที่พวกเราทักมาเล่าให้ฟัง เพราะว่า ครูก็จะได้เข้าใจว่าปัญหาของพวกเราในส่วนใหญ่ตอนเนี้ยก็คือคล้ายๆกันเลยนะ ก็คือเรื่องนี้แหละก้าวข้ามผ่านอดีตไม่ได้ รู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่จบไปแล้วนะคะ บางคนสูญเสียคนรักก็รู้สึกยังทำใจไม่ได้ บางคนสูญเสียทรัพย์สินด้วยความไม่เท่าทัน ด้วยความไม่รู้ ด้วยการโดนหลอกอย่างเงี้ย บางคนสูญเสียทรัพย์สินหลักล้านก็มี หายไปต่อหน้าต่อตา เครียดทำใจไม่ได้ทุกข์กังวล บางคนนะคะ ลงทุนและไม่เป็นไปตามดั่งใจหวัง บางคนนะคะทำการกระทำที่ไม่ดีถึงขั้นอย่างเช่นทำแท้งนะคะทำแท้งมานะคะ โกงผู้อื่นมา บางคนขายนะคะ สุราให้กับผู้อื่นนะคะ ขายส่งเหล้าเบียร์รู้สึกไม่มีความสุขนะคะ จะทำยังไงดีนะคะ ที่จะต้องก้าวข้ามผ่านและแก้กรรมยังไงดีครูคะ ความผิดบาปที่เราทำไปแล้วอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโกหกคนอื่น การกระทำที่ไม่ดีโดยที่แบบ เห็นความสุขณตอนนั้น หรือว่าเอาง่ายๆคือเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวณวินาทีนั้น แล้วมันทำให้เราไม่สามารถยับยั้งชั่งใจ ที่จะกระทำสิ่งที่ไม่ดีได้นะคะ หรือว่าในเรื่องของศีลธรรมต่างๆ ที่เรารู้อยู่แก่ใจ เราจะก้าวข้ามมันได้ยังไงนะคะ วิธีก้าวข้ามผ่านครูคะมันจะก้าวข้ามผ่านได้ยังไง ครูจะบอกว่าวิธีนะคะที่เราจะก้าวข้ามผ่านความรู้สึกอะ วิธีที่ดีที่สุดเลยนะ ก็คืออะค่ะสำนึกผิดอย่างแท้จริงอันเนี้ยหลายคนอะก้าวไม่เข้าใจอะเราก็เลยไปตามหาอย่างเช่นสมมุติว่าเรารู้สึกผิดใช่ไหมโอเคงั้นขอไปทำบุญสัก9วัดเพื่อให้จิตใจมันดีขึ้นโอเคงั้นขอไปอะไรอะอาบน้ำมนต์ดีกว่าอาบน้ำมนต์หน่อยอาบสัก9วัดเหมือนกันมันจะได้แบบชำระล้างการกระทำที่ไม่ดีหรือความรู้สึกที่ไม่ดีออกไปบางคนบอกว่าอะไรอะไปลอดใต้อุโบสถนะคะก็คือหรือไปอะไรทำพิธีที่เราชอบทำกันอะหรือไปขอพรอย่างเงี้ยค่ะไปขอพรขอให้ชีวิตดีขึ้นคือ ไม่ได้สำนึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำไปแล้ว แต่หาวิธีที่กระปลายเหตุเรียกได้ว่าแก้ไม่ตรงจุด แก้ไม่ได้ตรงจุดดังนั้นนะคะกรรมมันก็ยังคงมีอยู่กรรมมันยังคงเกิดขึ้นแน่นอนพอเรายังมีกรรมอยู่ความคิดมันก็ยังวกวนอยู่แน่นอนเพราะเรากำลังวนอยู่ในลูปเพราะเรายังไม่รู้วิธีแก้ที่เหตุแห่งทุกข์เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังไม่รู้วิธีแก้ที่เหตุแห่งทุกข์ระลึกไว้เสมอนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะมีความคิดวกวนอยู่อย่างนั้นแหละ รู้สึกผิดอยู่อย่างนั้นแหละ รู้สึกเป็นตราบาปเป็นปมให้กับตัวเองอยู่อย่างนั้นแหละเพราะเราอะแก้ไม่ตรงจุดเราแสวงหาวิธีการแก้ภายนอกนะคะเหตุเกิดที่ใดแก้ที่นั่นเหตุเกิดจากการกระทำที่ไม่ดีนะคะอย่างเช่นบางคนคิดจะฆ่าตัวตายเพราะว่าเห็นแก่ตัวพอรู้สึกว่าจริงๆต้องพูดว่าเห็นแก่ตัวนะ คุณจะมาบอกว่าเฮ้ยครูไม่เข้าใจอ่ะหนูเป็นโรคซึมเศร้าครูไม่เข้าใจอ่ะ ครอบครัวมันเลวร้ายมากมันไม่มีพื้นที่ที่จะแบบปลอดภัยให้แบบมี ช่องว่างที่จะหายใจบนโลกนี้เลยมันอึดอัดมันกดดันไปหมดกูอยากจะบอกกับพวกเราว่านะคะ พอเราอ่ะคิดว่าเดี๋ยวเราจะหลุดจากการทำอะไรก็ได้ให้มันหลุดออกจากสถานการณ์นี้ไปก่อนคุณก็เลยคิดว่าคุณจะฆ่าตัวตายใช่ไหม แต่เราไม่รู้ว่าถ้าเราฆ่าตัวตายไปแล้วอ่ะ เราว่าทุกข์ที่ตอนเนี้ยที่ตอนมีชีวิตอยู่มันทุกข์แล้วใช่ไหมถ้าฆ่าตัวตายไปแล้วทุกข์หนักกว่า double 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 คูณร้อยล้านเท่าไปเลยคูณแบบร้อยล้านคูณล้านล้านเท่า และเป็นการที่ทำร้ายจิตวิญญาณได้อย่างแบบโอ้โหสงสารอะ สงสารตัวเองบ้างนะคะรักตัวเองบ้างวันนี้ถ้าเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากตายมากๆเลยอะมันไม่มีพื้นที่ที่จะหายใจอะค่ะนะคะเนี่ยเราอะค่ะ มีช่อง YouTube ให้กำลังใจอะ เยอะมากๆหลายหัวข้อมากๆครูเชื่อว่าถ้าเราเอาเวลาจากแบบคิดวกวนหรือโดนกดดันอะ เอาตัวเองมานั่งฟัง YouTube ช่องครูอะมันจะช่วยเราได้เยอะมากหรือเอาตัวเองไปเรียนในคอร์สยกระดับปัญญาญาณก็ได้มันจะช่วยทำให้เราเคลียร์ของเสียและปัญญามันจะได้เปิดโพงแล้วเราจะกลับมาแบบเฮ้ยมีพลังได้อีกครั้งหนึ่งมันสำคัญอย่า คิดที่จะแก้ปัญหาเนี่ยเบื้องต้นพอคิดว่าเอ้ยให้มันจบๆไปก่อนฆ่าตัวตายไปก่อนนะคะหรือว่าทำผิดไปก่อนทำไปก่อนโกงคนอื่นไปก่อนโกหกคนอื่นไปก่อน เนี่ย เห็นไหม <laughs> ทำไปก่อนเพื่อที่จะเอาตัวเองรอดแค่ณสถานการณ์ณปัจจุบันนั้นแต่จริงๆแล้วมันจะทุกข์ในภายหลังอะค่ะ เข้าใจครูใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเรานะคะวิธีการแก้การกระทำที่ดีสุดคือสำนึกผิดเห็นไหมว่าศาสนาบางศาสนาเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการ พูดไถ่บาปคือไปพูดกับบาทหลวงนะคะพูดสารภาพผิดอะในสิ่งที่กระทำไปว่าทำอะไรมาแล้วบ้างเพื่ออะไร ไม่ใช่เพื่อแค่พูดแล้วแบบฉันเล่าให้คุณพ่อฟังและเดี๋ยวพระเบื้องบนจะไถ่บาปให้ฉันจริงๆแล้วอะค่ะมันเป็นกลอุบายเพื่อให้เราอะค่ะ สำนึกผิด การที่เราไปพบนะคะกับผู้ที่ฟังเราอะค่ะท่านก็จะสอนต่อว่าเฮ้ยแล้วคุณก็ต้องตระหนักรู้นะว่าเราจะไม่ทำความผิดนั้นซ้ำอีก เข้าใจไหมคะเราจะไม่ทำความผิดนั้นซ้ำอีกเท่านั้นยังไม่พอค่ะหนึ่งคือสำนึกผิดในสิ่งที่กระทำวิธีการแก้กรรมที่ดีที่สุดคือรู้ว่าจะไม่ทำผิดซ้ำอีกเท่านั้นยังไม่พอสอง จะต้องทำความดี นับวินาทีนับจากนี้ไปจะต้องใช้ชีวิตเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับโลกของเรา แน่นอนค่ะเราทุกคนเกิดมาค่ะไม่มีใครหรอกอยู่เฉยๆแล้วจะแบบโอ๊ยมีความสุขจังเลยสบายจังเลย อันนี้เรื่องจริงนะต่อให้เราแบบอุ๊ย อยากหยุดเราคุณลองหยุดเกินอยู่นิ่งๆเกิน5วันอ่ะบางทีเราก็รู้สึกแบบโอ๊ยมันอยู่ไม่ได้แล้วมันอยากออกไปทำงานมันอยากออกไปให้คุณค่าผู้คนมันอยากออกไปเป็นแสงสว่างมันอยากไปเปล่งแสงมันเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะมนุษย์นะคะเรานะคะเกิดมาเพื่อเปล่งประกายเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลดแสงตัวเองมันทุกข์อยู่แล้วเพราะเราไม่ได้เป็นตัวจริงการที่เราลดแสงตัวเองแปลว่าเราเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีอยู่จริงก็คือสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาว่าเอ้ยฉันไม่เก่งฉันไม่ได้เรื่องฉันผิดฉันทำร้ายคนอื่นฉันแย่จังนะคะด่าตัวเองต่างๆนานาเนี่ย ซึ่งมันไม่ใช่ ตัวเราพอเราไม่ได้เป็นตัวเองเราก็เลยทุกข์นะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อเราอะค่ะตระหนักรู้แล้วว่าการกระทำเนี่ยมันไม่ควรทำการกระทำเนี่ยไม่ควรทำ เฮ้ยเรารู้สึกแล้วว่าเฮ้ยการกระทำเนี่ยขาย ผลิตภัณฑ์เนี่ยรู้ทั้งรู้ว่ามันจะเกิดผลข้างเคียงกับผู้คนนะคะให้เราลองตระหนักรู้ได้ไหมว่าต่อนับจากนี้ไปผิดแล้วไม่เป็นไรสำนึกผิดและจะไม่ทำความซ้ำอีกและในชีวิตประจำวันของเราอะค่ะก่อนที่เราจะลงมือทำอะไรลองตระหนักรู้ดูสักนิดนึงว่าเฮ้ยการที่เราลงมือทำแบบเนี้ยมันจะเกิดผลยังไง ทุกคนรู้ จะบอกว่าหนูไม่รู้ไม่ได้ ทุกคนสมมติว่าเราเป็นผู้ควบคุมใช่ไหมเราเป็นผู้ควบคุมมือเป็นผู้ควบคุมความคิดเราเวลาที่เราจะทำอะไรอ่ะเราจะไม่รู้เลยหรอว่าผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นมันจะเป็นยังไง ถ้าความโลภไม่บังตาเรา และปัญหานะคะที่ครูเจอเยอะมากก็คือบริหารเงินไม่เป็นใช้เงินเกินตัวรู้ตัวอีกทีเป็นหนี้เยอะรู้ตัวอีกทีนะคะไม่เหลือเงินเก็บรู้ตัวอีกทีนะคะโดนยึดบ้านโดนยึดรถโดนคืนทุกสิ่งไปหมดทุกอย่างไม่เป็นไรให้เขาไปเลยแต่นับจากนี้ไปเราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย แปลว่าที่เราหรือเปล่า เฮ้ยที่เราหรือเปล่าที่ทำไมไม่วางแผนการเงินที่เราหรือเปล่าที่ทำไมนะคะใช้เงินเกินตัวทำไมไม่รู้จักพอประมาณเป็นที่เราหรือเปล่าที่ทำไมประมาททำไมไม่มีเงินเก็บเลยหรอทำงานทุกวันไม่เก็บเงินให้ตัวเองเลยหรอทำไมประมาทพอเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาก็ เดือดร้อนตัวเองเดือดร้อนผู้อื่นด้วย นั่นแหละค่ะหรือ ทำอาชีพที่ มันเป็นความโลภหรือเปล่า พอมันเกิดความไม่แน่นอนขึ้นนะคะไม่ใช่อาชีพมหัศจรรย์อย่างที่ครูเคยสอนนะคะแน่นอนมันก็ย่อมพบเจอกับทุกข์ที่เจ็บปวดเป็นธรรมดา เราอะค่ะ รู้ได้อยู่แล้วว่าการกระทำของเราในปัจจุบันเนี่ยมันจะส่งผลยังไงอะเช่น เฮ้ยถ้าวันนี้ฉันใช้เงินขนาดเนี้ย สิ้นเดือนฉันจะมีปัญหาอะไรไหม อ่ะเราก็ต้องรู้แล้วเฮ้ยถ้าวันเนี้ยฉันตัดสินใจทำอาชีพเนี้ย ผลลัพธ์ที่ฉันจะเกิดจากการทำอาชีพเนี้ยดีไหมเฮ้ยสุขภาพเราโอเคไหม เฮ้ยอาชีพที่เราทำมันสร้างความเดือดร้อนให้ใครไหม เฮ้ยถ้าเราตัดสินใจจะทำอาชีพนะคะ ฆ่าสัตว์ทุกวันเลยทุบหัวปลาทุกวันเลย ปลาที่มันเห็นตัวเองทุบหัวปลาทุกวันเลยผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง ถ้าเราเห็นตัวเองนะคะหยิบสุราขายนะคะแอลกอฮอล์ขายวันหนึ่งเป็นลัง หลายขวดหยิบให้เขายื่นให้เขาหรือให้เขาหยิบเอง ความรู้สึกเราจะเป็นยังไง มันต้องเดาได้ใช่ไหม ถ้าเรานะคะ ทำแท้งนะคะอาจจะด้วยแบบอ่ะ ไม่มีอ่ะถ้าลูกเกิดมาลูกลำบากแน่ๆเลย นะคะแต่ในเมื่อมันพลาดไปแล้ว แล้วถ้าผลลัพธ์ เราจะอยู่ณวินาทีเนี้ยเราจะอยู่บนโลกด้วยความรู้สึกยังไงทำไมเราไม่เชื่อมั่นว่าเฮ้ยเราสามารถเลี้ยงลูกได้นะทำไมเราไม่เชื่อมั่นว่าเฮ้ยเราสามารถพัฒนาให้ตัวเอง ร่ำรวยได้นะ เราไม่จำเป็นต้องไปทำลายชีวิตใครนะเฮ้ยลูกอ่ะน่าจะเป็นของขวัญให้กับเราเป็นกำลังใจที่ดีให้กับเราในเมื่อตั้งครรภ์แล้ว แต่ถ้าใครที่เคยทำไปแล้วอะค่ะ ครั้งต่อไปก็ต้องไม่ทำผิดซ้ำอีก ถ้าอนาคตนะคะ เกิดตั้งครรภ์อีก เราก็จะไม่ทำผิดซ้ำอีก โอเคไหม โอเคไหมนะคะ ดังนั้นเนี่ยจงยอมรับผิดแล้วก็ไม่ทำผิดซ้ำอีก และใช้วินาทีนี้นะคะ นับจากนี้ไปทำแต่ความดีนะคะ นั่นแหละคือวิธีที่ดีที่สุดที่คุณจะสร้างบารมีให้กับตัวเองได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกวินาทีของเราอะทำแต่ความดีอะเป็นคนที่ดีจากใจจริงอะค่ะ ต่อให้อดีตเราเคยไม่ดีมาบ้างนะคะ แต่ปัจจุบันเราดีอะทำไมอดีตถึงจะไม่ได้รับการอภัยอะค่ะ ถูกต้องไหม ดังนั้นอดีตเป็นอะไรมาไม่สำคัญ บางคนอดีตชาติอะระลึกชาติไปอะฆ่าคนเป็นร้อยคนเป็นพันคนเลย เพราะว่าต้องรบ เป็นแม่ทัพต้องปกป้องประเทศนะคะ ชาตินี้ยังได้เกิดเป็นคนเลย ชาตินี้ยังมีโอกาสได้เกิดเป็นคนเลย มีอาชีพที่ดีด้วย มีความหมั่นเพียรด้วย เพราะคุณได้รับการ reset มาทำปัจจุบันให้ดี ดังนั้นเนี่ยเมื่อได้รับโอกาสไม่หมายความว่าอดีตจะเปลี่ยนได้ อดีตฆ่าคนไปแล้ว มันเปลี่ยนไม่ได้ มันฆ่าไปแล้ว แต่ปัจจุบันเราเป็นคนดี ปัจจุบันเราไม่ทำผิดซ้ำอีก ปัจจุบันเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ปัจจุบันนะคะ เราใช้ชีวิตด้วยความรัก ปัจจุบันนะคะ เราไม่สร้างปมให้กับตัวเอง ปัจจุบันเราไม่รับเอาสิ่งต่างๆนะคะ เข้ามา อีกเรื่องนึงที่ทุกข์กันเยอะคือทุกข์เรื่องคนอื่น ตอนที่ทุกข์เราไม่ทันได้ตั้งสติไง เฮ้ย เราแบบรักเพื่อนมาก รักทุกคนมาก เอาเรื่องของทุกคนมาแบกไว้ เหตุไม่ได้มาจากเราเลยนะ เหตุมาจากที่ทุกคนกำลังทุกข์ แต่เราเป็นเรื่องลับมา ไปชอบฟังเรื่องคนอื่น ชอบคิดแทนเรื่องคนอื่น ชอบเครียดเรื่องคนอื่น เรียกได้ว่าเพื่อนทุกข์เราทุกข์ด้วย คนในบ้านทุกข์เราแบบอินด้วย อินมากๆ เนี่ย ทำไมตอนที่เราฟังเราตั้งสติได้ไหมอ่ะ เราเป็นผู้รับฟังที่ดีได้ไหม แต่เราจะไม่เอาปัญหาทุกคนมาแบกได้ไหม เรากำหนดได้แต่เราไม่ทำ <laughs> คือขณะที่เรากำลังฟังเรื่องราวของเพื่อนๆเราที่กำลังทุกข์อะค่ะ เรากำหนดจิตได้เลยว่าโอเคฉันจะฟังเพื่อที่จะให้คำแนะนำไม่ใช่ฟังเพื่อทุกข์ตามเขา เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทุกข์ตามเขา เราจะไม่สามารถแก้ปัญหาให้เขาได้อยู่แล้ว เข้าใจไหมคะ เนี่ย ทุกเรื่องอะไรกันอีก <laughs> สวัสดีค่ะ แต่ชาตินี้ยังรู้ไม่หมดเลยค่ะครู ใช่ใช่ แค่ชาติเนี้ย อดีตนะคะ เราไม่ต้องไปอะไรมาก อะไรที่มันเจ็บปวด เราแค่สำนึกผิด แล้วก็อยู่กับปัจจุบันโดยการเป็นคนดีที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะพี่กันค่ะ ใช่ค่ะครู สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เคลียร์ไหมคะ เนี่ยแหละคือวิธีการแก้กรรมที่ดีที่สุดแล้วคือสำนึกผิดไม่ทำผิดซ้ำอีก และทำปัจจุบันให้ดีที่สุดสรุปง่ายๆเลย สำนึกผิดไม่ทำผิดซ้ำอีก และทำปัจจุบัน ให้ดีที่สุดนะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่าคิดว่า อย่าคิดว่า เราทำไม่ดีมาแล้วก็จะไปหาวิธีการล้างบาปนะคะ อาบน้ำทะเลนอนแช่อยู่สักวันหนึ่ง ความไม่ดีน่าจะหายไป นะคะหรือว่าทำอะไรอ่ะบำบัดตัวเองด้วยวิธีต่างๆหรือว่าทำพิธี สะเดาะเคราะห์ต่างๆที่ไปทำกันและสิ่งที่ไม่ดีที่เราทำไว้ มันจะหายไปมันจะไม่มีทางหายไปค่ะถ้าปัจจุบันเรายังทำผิดซ้ำอีกแล้วเราไม่ได้สำนึกผิดและยอมรับจริงๆว่าเราผิดแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายอมรับจริงๆว่าเราผิดวิญญาณเราได้โต วิญญาณเราเขาได้มีจิตสำนึกยกระดับขึ้นแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แบบไม่ฉันไม่ผิด ไม่อะ ฉัน ถูกที่สุดอ่ะคนมีเยอะเนาะไม่อะฉันเป็นผู้นำครอบครัวฉันเป็นพ่อฉันหาเป็นคนหาเงินฉันจะไม่ฟังใครเลยอ่ะอย่างเงี้ย เขาเรียกว่ายังไม่สำนึกพอยังไม่สำนึกใช่ไหมคะนอกจากทำให้ตัวเองทุกข์ไม่พอนะเพราะตัวเองก็จะไม่ได้ดั่งใจใช่ไหมเพราะทุกคนในบ้านทำอะไรไม่ให้ดั่งใจยังทำให้คนในบ้านทุกข์ไปอีก หลายเรื่องเลยนะเนี่ย แค่ไม่สำนึกผิดในการกระทำของตัวเองอะค่ะหลายเรื่องเลยนะที่มันสร้างความรู้สึกไม่ดีบางคนนะคะไม่ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ พูด กับคนในบ้าน แย่มากอะคือไม่อ่อนโยนไม่อ่อนหวานแบบ มีน้ำเสียงอะกับคนนอกบ้านคือแบบสุภาพบุรุษ สุภาพสตรีนะคะกับคนในบ้านคนละโทนเสียงมีความหงุดหงิดมีความเจือปนแค่คนในบ้านถามคำถามแบบง่ายๆก็มีอารมณ์กับทุกคำถามแล้วอะ แปลว่าอะไรอะแปลว่าไม่เท่าทันไงแปลว่า ไม่มีสติไงแปลว่าไม่เห็นความสำคัญกับคนใกล้ตัวไงแปลว่าจริงๆแล้วอะค่ะเราสามารถควบคุมได้นะคะแต่เราเลือกที่จะไม่ควบคุม นั่นแหละค่ะถ้าบางคนนะคะรู้สึกว่า ในแต่ละวันนะตื่นมาก็ไล่ล่าหาความรักแล้วอะ ตื่นมาวันนี้ฉันอยากเหงาฉันเหงาจังฉันอยากมีแฟน ตื่นมาวันนี้โอ้วันนี้ใครจะมาจีบฉันบ้างนะเอ๊ะวันนี้หรือว่าฉันจะไปนั่งในร้านกาแฟแล้วก็เผื่อมีใครมามองหรือว่าคือไล่ล่าหาแต่ความรักอะเราคิดดูสิถ้าทุกวันเราตื่นมาไล่ล่าหาแต่ความรักผลลัพธ์ชีวิตเราจะเป็นยังไง ไม่รู้คืนนี้ไปเที่ยวผับดีกว่าเผื่อจะเจอใครที่แบบโอ้โหตรงตามที่อยากได้ หรือใครจะปิ๊งเราบ้าง <laughs> แล้วถ้าเราใช้อย่างชีวิตอย่างเงี้ยตลอดเวลาผลลัพธ์ในชีวิตจะเป็นยังไงอะคะ เนี่ย เราก็ต้องครูเชื่อว่าทุกคนต้องตอบตัวเองได้ตรงกันข้ามถ้าเราใช้ชีวิตตื่นมาเฮ้ย วันนี้เราไปทำสิ่งนี้กัน วันนี้เราไปผลิตสินค้าอันนี้กันวันนี้เราไปบริหารบริษัทเรากันวันนี้เราไปทำอาชีพที่เรา ชอบกันวันนี้เราไปดูแลลูกค้ากันดีกว่า วันนี้เรานะคะไปปลูกพืชปลูกผักนะคะบางคนทำอาชีพ นะคะเป็นผู้ผลิตแหล่งอาหารอันบริสุทธิ์ที่ไร้สารเคมีให้กับเพื่อนมนุษย์โอ้นี้ก็เป็นอาชีพที่ดีมากนี้วันนี้เราไปเข้าโรงพยาบาลบางคนเป็นคุณหมอแต่เราจะไม่เน้นการใช้ยาเคมีเยอะเราจะใช้วิธีที่ช่วยเขาได้จริงเราไม่ส่งผลเสียระยะ หรือส่งผลเสียหลังการรักษาแบบนี้ค่ะเราไปหาความรู้ใหม่ๆดีกว่าเราพัฒนาตัวเองดีกว่าโห แล้วผลลัพธ์ชีวิตเขาจะเป็นยังไงอ่ะเขาก็ต้องประสบความสำเร็จอยู่แล้วเขาก็ต้องเจอแต่คนที่ดีอยู่แล้วเพราะว่า เขาแวดล้อมไปด้วยคนที่พลังงานเดียวกับเขาว่าเขาเอาตัวเองไปอยู่ในที่นั้นนึกออกไหมคะ เนี่ยถามว่าเขาโชคดีกว่าเราเหรอเปล่าเขาว่ารู้ว่าต้องทำอะไรถามว่าเขาเก่งกว่าเราเหรอสมองเขาใหญ่กว่าเราหรอเปล่าแต่เขามีความเพียรเขารู้ว่าเขาควรทำอะไรแต่ผู้ที่ไม่รู้อะค่ะย่อมได้รับผลลัพธ์ตามนั้นเลยเราจะนะคะ ไม่เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่เราไม่ได้สร้างอันนี้เรารู้อยู่แล้วดังนั้นถ้าเราอยากให้ชีวิตเราเกิดผลลัพธ์อะไรเราก็ต้องสร้างสิ่งนั้นด้วยถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหมคะที่รัก นั่นแหละค่ะ เป็นเช่นนั้นรวมไปกระทั่งถึงบุคคลที่ชอบกินสุราหนักๆชอบปาร์ตี้บ่อยอย่างเงี้ย ก็เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะตอนกินมันมีความสุขไง แต่ไม่คำนึงว่าเฮ้ยระยะยาวอ่ะ เฮ้ยโอเคตอนนี้เรายังไหวอยู่เฮ้ยฉันกินมาเป็นปีฉันยังแบบแข็งแรงฉันยังทำงานได้อยู่เลย แล้วเราจะอยู่อีกไม่กี่ปีจริงๆเหรอคะแล้วตอนที่เราอายุเยอะๆอ่ะตับเราจะเป็นยังไง เราสูบบุหรี่จัดมากเลยตอนสูบมันมีความสุขกู มันทำให้เราผ่อนคลายมันทำให้เราแบบ คลายความกังวล และถ้าเราสูบต่อไปอีก10 ปีข้างหน้าเป็นยังไงและเราจะแก่ตัวได้แบบ เป็นยังไงปอดจะเป็นยังไงร่างกายจะเป็นยังไง เข้าใจไหมคะบางท่านนะคะทานอาหารแต่เนื้อสัตว์หนักๆทานเนื้อวัวเยอะ ลำไส้จะเป็นยังไง เราลองคิดถึงผลลัพธ์สิ ร่างกายเราจะตกค้างด้วยซากสัตว์อะไรบ้างนี่เคยลองจะแบบว่าเคลียร์บ้างไหมลองทานแบบอาหารที่เป็นอาหารพลังงานดีๆบ้างไหมอาหารที่ดีท็อกไปในตัวโดยที่ไม่ต้องพึ่งตัวช่วยในการดีท็อกอาหารที่แบบดีท็อกไปในตัวค่ะพืชผักผลไม้ เนี่ยเราลองคำนึงถึงผลลัพธ์ไหม เฮ้ยถ้าเราจะพูดสิ่งนี้กับผู้คนอ่ะเขาจะรู้สึกยังไง เฮ้ยเขาจะเกิดปัญญาได้ไหมหรือว่าจะยิ่งทำให้ผิดใจกันบางทีเรารู้ทุกอย่างนะแต่เราแค่ไม่นะคะไม่ ตระหนักรู้ว่าก่อนที่จะทำหรือพูดนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเรานะคะมีความคิดที่ดีการลงมือทำที่ดีและคำพูดที่ดีคิดดีทำดีพูดดีอะค่ะแบบที่นะคะเราเคยได้ยินกันนั่นแหละโอ้มันจะทำให้เราอะไม่ต้องไปสร้างกรรมกับใครเลยนะ ความคิดสำคัญนะการกระทำก็สำคัญคำพูดก็สำคัญ แต่การกระทำนะคะสำคัญกว่าความคิดนะถ้าเอาแต่คิดและไม่ทำก็ไม่เกิดผล ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีความคิดที่ไม่ดีกับใครก็ตามเราก็ควรที่จะหยุดเบรกนะคะแล้วรู้สึกผิดให้ได้ว่า โอ้ my god ฉันคิดอะไรอยู่เนี่ยฉันกำลังตัดสินเขานะ โอ้โหความคิดเธอเธอต้องหยุดนะสอนตัวเองด้วยความรักหยุดนะไม่คิดแบบนั้นนะทุกคนมีชีวิตนะคะเราแค่เคารพแค่เข้าใจเขาและทำตัวเองให้ดีพอไม่ต้องไปคิดว่าคนอื่นไม่ดีนะคะหยุดไม่ต้องคิดอยู่ที่ตัวเราเอ๊ะแล้วปัจจุบันนี้เราควรทำอะไรพากันไปทำนะถ้าเราทำได้แบบนี้ค่ะโอ้โหชีวิตเรามีแต่ความสุขจริงๆแล้วก็ไม่ต้องมารู้สึกผิดกับการกระทำเลยดังนั้นเนี่ยอดีตนะคะต่อให้ทำอะไรผิดพลาดมา รู้สึกผิดและไม่ทำผิดซ้ำอีกและทำปัจจุบันให้ดีที่สุดโอเคไหมคะที่รัก โอเคไหมโอเคไหมคะ เวลาครูวางแผนเที่ยวอะ ครูวางแผนเที่ยวอะค่ะอย่างรอบเนี้ยครูก็วางแผนเที่ยวประมาณ6 เดือนเลยนะครูจะรู้เลยว่าแต่ละเดือนครูต้องไปไหนบ้างเห็นไหมเราให้ตัวเองก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าโอเคงั้นเรารับคิววันไหนได้บ้างดังนั้นเนี่ยครูจะต้องมีแผนเที่ยวอะล่วงหน้าไปแล้ว นะคะไม่เช่นนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้ในสิ่งที่เราเลือกแต่ถ้าเราเลือกไว้แล้วตั้งแต่แรกเราก็จะได้ในสิ่งที่เราเลือกมันเป็นกฎแห่งกรรมมันคือกฎแห่งการกระทำไม่ได้มีความโชคดีหรืออะไร นะคะเพราะว่าเราเลือกนะคะความโชคดีก็คือเนี่ยอย่างฝนไม่ตกตอนไลฟ์เนี่ยคือความโชคดี โชคดีมากเพราะนี่หน้าฝนแล้ว โอเคค่ะมีคำถามไหมกูจะไปแล้วนะ ขอบคุณครูต่อสิ่งดีๆในเช้านี้นะคะสดชื่นมากค่ะ สรุปให้ครูหน่อยวิธีการแก้กรรมที่ดีที่สุดคืออะไรคะวิธีการแก้กรรมที่ดีที่สุดคืออะไรคะลูก อะไรคะ ถูกต้องวิธีการแก้กรรมนะคะก็คือไม่ทำผิดซ้ำอีก สำนึกผิดในสิ่งที่ทำและไม่ทำผิดซ้ำอีกคิดดีทำดีพูดดี ยอมรับว่าผิดและทำปัจจุบันให้ดีที่สุดถูกต้องค่ะพี่หนุ่ย เปลี่ยนพฤติกรรมค่ะพี่ยาบอกเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ จากทำอะไรที่ทำร้ายตัวเองก็หยุดทำและทำสิ่งใหม่ จริงนะ คือมันง่ายแค่นี้จริงๆเหรอคะครูใช่ แต่เราเลือกที่จะไม่ทำกันไง ควบคุมไม่ได้ รู้ว่าเฮ้ยเรากำลังโลภอ่ะทำไมไม่หยุด รู้ว่ากำลังทำร้ายตัวเอง รู้ว่ากำลังคิดไม่ดีทำไมไม่หยุด ใช่ไหม เราคือเปลี่ยนพฤติกรรมได้นะ วินาทีต่อวินาทีเลยค่ะ ถ้ารู้ว่ามันไม่ใช่อ่ะ ใครอยากถามอะไรไหม ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า สิ่งที่หนูสงสัยค่ะครูขา หนูกำลังสงสัยตื่นมาหนูก็มีคำถามกับตัวเองค่ะ แล้ว YouTube ครูก็เด้งมาพอดีค่ะ แล้วหนูก็เข้าไปฟังค่ะ แล้วหนูก็หายสงสัยค่ะ อันนี้ดี อันนี้ดีมาก พี่ปูบอกว่ายอมรับความตามความเป็นจริงคำสั้นๆ แต่ละเอียดมากๆค่ะครูจริง ถ้าพิจารณาดีๆอ่ะยอมรับอะค่ะ ถ้าเรายอมรับตัวเองได้อย่างแท้จริง ความทุกข์จะไม่มีอยู่แล้ว แต่ที่มนุษย์ทุกข์เพราะว่ายอมรับตัวเองไม่เป็นเนาะ อันนี้เรื่องจริง เรื่องจริงเลย ขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ